หญิงวัย ห้าสิบ ปีก่อเหตุทำร้ายเด็กชายวัย สิบเอ็ด ขวบ ด้วยการตบหัว บีบคอ แล้วก็จับหัวโขกกำแพงด้วย แล้วก็กำลังจะทำต่ออีก ถ้าเกิดไม่มีใครมาห้ามไว้ คลิปนี้หลายคนคงจะได้เห็นแล้วนะคะ เป็นพฤติกรรมที่ค่อนข้างที่จะโหดทีเดียวของคุณป้าท่านนี้ เหตุผลก็คือว่าเด็กชายเนี่ยไปมองหน้าแก มองแบบไม่ละสายตา แล้วก็เหมือนมีการมาด่าทอแกด้วย แกไม่พอใจก็เลยลงมือทำร้ายค่ะ กล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนเลย แล้วก็บันทึกเสียงไว้ได้ด้วยนะคะ โดยเด็กชายพูดว่าแม่ผมบอกว่าให้ซื้อน้ำยาซักผ้าขาวนะไม่ซื้อ ผู้หญิงบอกว่าทำไมกูหักค่าซักผ้าแม่มึงหรือเปล่า แม่มึงค้างเงินกูอยู่ ยี่สิบ บาท มึงทำไม มึงไปเรียกแม่มึงมาเคลียร์เลย มึงอย่ามาบ้าไอเด็ก มึงอย่าบ้าไปเรียกแม่มึงมา มึงเอาอะไร เด็กก็บอกว่าน้าติดหนี้แม่ผม ผู้หญิงก็ตอบกลับ กูติดอะไรแม่มึง น้าติดไม่ใช่เหรอ กูติดอะไร กูถามว่ากูติดอะไร เท่านั้นแหละค่ะ ก็เลยซัดกันนัวเลยนะคะ ทีนี้ก็มีป้านิดค่ะ ป้านิดนี่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ ก็พยายามจะไปห้ามปรามบอก อย่าไปทำเด็กมัน เท่าที่จับใจความได้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการซักผ้า เกี่ยวกับน้ำยาซักผ้าขาว อ่ะ มันเกิดอะไรขึ้น คือแบบนี้ แม่ของเด็กให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะ บอกว่าจ้างผู้ก่อเหตุซักผ้า ให้เงินไปซื้อน้ำยาซักผ้าขาว หนึ่งร้อย บาท ผู้ก่อเหตุไม่ซื้อมาให้ รออยู่นาน แถมยังมาเบิกค่าซักผ้าเพิ่ม เธอจึงไม่ให้ และก่อนหน้านี้มันไม่ใช่แค่นี้ค่ะเพราะว่าเห็นบอกว่าป้าคนนี้เนี่ยมีเรื่องของการขโมยของด้วยติดหนี้ด้วยใดๆด้วยนะคะ คู่กรณีได้ขโมยเตาย่างหมูไฟฟ้าไปจากหน้าห้องบอกจะชดใช้ก็เงียบ จนมาทำร้ายลูกชาย แม่รับไม่ได้สำหรับเรื่องนี้ ไปคุยกับผู้ก่อเหตุค่ะ ที่บอกว่าเป็นรุ่นป้าเพราะว่าอายุประมาณ ห้าสิบ ปีแล้วเนาะแล้วก็ทำแบบเด็กคราวหลานอะนะ เธอก็ยอมรับว่าทำจริงๆ ไม่พอใจเพราะเด็กมามองหน้าเธอ มองแบบไม่ละสายตาแล้วก็ยังมาเถียงเธอด้วยคราวนี้ฝั่งแม่ของน้องอะไม่ยอมค่ะ เข้าแจ้งความนะคะ ที่สน.ตลาดพลู แล้วก็ฝากถึงคู่กรณีด้วย บอกว่าเธอกับลูกไม่เคยไปทำอะไรให้ ไม่เคยไปทำร้ายใคร แล้วก็เนี่ย เธอบอกว่าเธอเจ็บใจนะ แม่เนี่ยบอกว่าเจ็บใจนะ เพราะว่าเห็นว่าผู้หญิงที่ก่อเหตุน่ะ อัธยาศัยดี ไม่มีงานทำ ก็เลยจ้างให้มาซักชุดนักเรียนให้ลูก หวังให้เขาเนี่ยได้มีเงินรายได้ต่างๆ ไม่น่ามาทำกับลูกเธอแบบนี้